ครับอันนี้เป็นการติดตั้งตัวพับกระจกนะครับของ Honda City นะครับ ตัวนี้เป็น Hatchback RS ปี 2022 นะครับ รุ่นที่จะติดตั้งนะครับ ต้องเป็นรุ่นที่มีปุ่มพับกระจกอยู่ในแผงประตูนะครับ เริ่มต้นก็งัดตัว control ปุ่มที่แผงประตูขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เสร็จก็ปลดปลั๊กออกนะครับ ใช้มือบีบสลักนะครับ นี่ครับ นี่ก็มีปลั๊กนะครับปลดออกนะครับ เสร็จก็ มีสกรูอยู่ตรงนี้นะครับ ขันสกรูออกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ดึงแผงประตูนะ เสร็จแล้วก็ เอาชุดกล่องออกมานะครับ จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดต่อใดๆนะครับ เริ่มจากปลั๊กที่เป็น ปุ่มล็อกกับอันล็อกที่เบ้าประตูก่อนนะ ใช้มือเปล่าครับบีบแล้วก็ดึงปลั๊กถอยหลังนะครับ แล้วก็ใส่กับ ตัวสายวายเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ใส่คู่เมียนะครับ ตอนนี้เป็นกล่องพับกระจกนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ทีนี้กล่องเนี่ยมัดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆมัดให้ใกล้ๆตรงนี้นะครับ กะว่าอย่าให้โดนอะไรนะครับ แล้วก็ให้ปลั๊กเนี่ยทิ่มลงนะครับอย่าให้มันหงายขึ้นเพราะว่ามีโอกาสที่น้ำจะเข้านะครับ อันนี้ มันควรจะอยู่ในเบ้านะ ปลั๊กนี้นะครับ เสร็จก็จะเอาตัวนี้ไปต่อเข้ากับของรถเดิมนะครับ ทีนี้ก็รวบสายไฟนะครับ ให้เหลือไว้แค่เท่าที่จำเป็นซึ่งตรงนี้นะครับ ไอ้ที่เหลืออย่างนี้เราก็รวบ แล้วก็เก็บสายไฟนะครับ เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเอาสายไฟพยุงแล้วก็ตัวนี้ทากาวเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีเทปแถมไปอยู่แล้วนะครับ มันจะได้ไม่ดิ้นนะครับ ไม่ดิ้นแล้วก็ไม่กระแทกกับรถเวลารถวิ่งนะครับ ไม่กระแทกกับแผงประตูนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ประกอบแผงนะครับ ใส่ก็ใส่ ชุดปลั๊กกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็จัดวางสายนะครับ โทษทีครับผมลืมต้องยึดน็อตก่อนนะครับมีสกรูอยู่ตัวหนึ่งนะครับลืมไป นะครับสกรูตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับ วางลงไปใหม่นะครับ ก็ลำโพงทวิตเตอร์นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว test ได้เลยนะครับ น้องลองกดล็อกรถให้หน่อยครับ โอเค กดล็อกครับ โอเคเสร็จสมบูรณ์แล้วครับขอบคุณครับ